พี่เป็นแฟน ยอมรับบนความขาดแคลนอยากแค้นจะปวดจะท้อ เราเริ่มจากศูนย์ ลงทุนด้วยความไม่พอ
นอกแตกอีกแล้ว ไป ไป
มันเนี่ยมันเนี่ยก็ ประคองสู้กันเลยมา คนเส้น ทางเดินทางเหินประจำ ลงชีวิตกระหน่ำ แต่ท้อ
เพลงอะไรจ๊ะ
บางครั้งบางที ตัวพี่ก็สร้างปัญหา ทำให้เธอมีน้ำตา เป็นเรื่อยมาเสมอ เห็นไม่เคยขับ ปิกอัพก็ไม่เคยขี่ เห็นแฟนคนอื่นได้ดี ที่นี้ยิ่งสงสารเธอ ทนอยู่กับพี่ ทั้งที่ไร้สิ่งปนเปื้อ
โอ้ยเต็มลง
รู้ไหมว่ารอยยิ้มเธอ ทำให้ใจพี่มีหวัง
บนเหรอบนอะไรเมื่อกี้
ไปนะครับ เหินประจำไป
ไปเลยครับ โอ้ยไม่มีแต่ว่าสองตัวเว้ยไปเลยครับ ไปเลยครับ ไปเลยครับ หนึ่งตัวก่อน ไปเลยครับ
ไปอีก
ฮอตก่อน
พอตัวเนาะ
ไปแล้วครับ
นะครับ
กี้เมื่อกี้ร้องเพลงอะไรนะใจพี่มีหวัง
ใจพี่เริ่มหมดหวัง
เมื่อกี้บอกใจพี่มีหวัง
เออไปนี่
หนีครับ
มันจะไป ตัวใครตัวมัน คือกันไปถึงอะไรมันทำไปหมดนะครับ
ไปแล้วครับ ฮอตแล้วครับ
เราสิไปจุกอยู่หันนี่ มึงจะว่าจะไปจุกอยู่ตรงนั้นนะ
แล้วมึงจะทำอะไรเนี่ย นะ มึงจะทำอะไร
ไปแล้วครับ
โอ้อ้าว
อ๋อโปโปโปเซ
แล้วจะไปจุก
โปเซโปเซโปเซ
จะไปจุกอยู่ตรงนั้นก็บอก
โปเซ
อีสองอีกแล้ว
โปเซโปเซ